ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายนะครับที่ทางสภาพัฒน์ได้แถลงตัวเลขหนี้ครัวเรือนของไทยลดลงจากของเดิมสัดส่วนอยู่ที่ 90.7% ของ GDP ลงมาเหลืออยู่ 89.6% ของ GDP แต่ที่หนี้ครัวเรือนไทยลดลงเป็นเพราะว่าบรรดาสถาบันการเงินเขาตั้งการ์ดสูงครับเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อแล้วก็ปฏิเสธสินเชื่อเยอะมากดูจากอะไรปรากฏว่ายอดสินเชื่อครัวเรือนถึงขนาดหดตัวเลยครับรวมถึงหนี้เสียที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญในกลุ่มของสินเชื่อเช่าซื้อแล้วปรากฏว่าหนี้เสียรถยนต์ครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 50% คือหนี้เสียรถกระบะที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือสำคัญที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนใช้ในการทำมาหากินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้รอลุ้นเลยครับเดี๋ยวโครงการแก้หนี้ของทางรัฐบาลจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงเดือนธันวาคม 67 รอตกผลึกในรายละเอียดอีกเล็กน้อยเท่านั้นครับรวม